เปิดเรื่องมานะครับทุกคนจังหวะนี้เราเปิดน็อกไปหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่ เปิดตายเลยดีกว่าเรามาโซโล่นะครับทุกคนแล้วไม่ทันขาดคำมีตัวมาอีกแล้วนะครับผมเปิดไปเน็ตผมก็กลางๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมตอนเล่นแล้วจังหวะนี้ยังไงอ้อมมานะครับตัวตึงหมัดมังกรนะครับผมย่อเว้นระยะห่างกระโดดป่าไป1เม็ดแล้วก็ผมกระโดดถอยออกมาแล้วก็ลากไปอุ้ยหัวลอยบนอากาศอ่ะตัดมาช็อตนี้นะครับทุกคนเฮ้ยมีตัวผมลากเขาอุ้ย โดนไป200ไม่ตายนะครับทุกคนเลือดน่าจะ230นะที่มันปรับมาใหม่และประเด็นคือมันมีที่ชุบเอ้าแล้วชุบได้ด้วยโอ้โหอย่างนี้งานหยาบแล้วทุกคนเอ้าผมเอา skill ลิงมาไม่ใช่เหรอทำไมมันหายดูทุกคนโอ้เกมโสกังไข่ก็ดำนะครับ เอ้ยไข่ผมไม่ดำผมว่าเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลนเอาโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหใครเห็นก็ว่าตายนะช็อตนี้ไอ้นี่ก็วิ่งหนีอยู่นั่นแหละโดนไปเจ็บเจ็บทุกคนอีกเม็ดหนึ่งเม็ดเดียวโอ้โห นิดเดียวมันไม่ร่วง ผมเนี่ยจะไปคุยกับลากมะม่วงก่อนมันและไอ้เปรตนี่ไม่มันกับผมก็ต้องตายไปข้างหนึ่งนะทุกคนผม skill ผมไม่ใช่ skill ดิผมใช้ลูกซองโอ้โหนี่ก็เสือกเก่งจริงๆนะไอ้ เฮ้ย มาดิมีตัวพวกง้างระเบิดเลยนะครับทุกคนตัวนี้ใต้ว่าปิดโดนตัวเองไส้โง่โอ้โหมันโดนผมเลยทุกคนถ้าผมคิดมันคิดว่าผมจะโง่เหมือนเดิมหรอผมไม่โง่หรอกเมื่อกี้โดนด่ามันโดนผมเต็มๆนะเมื่อกี้นี่ไงโอ้200 IQ ด้วยมีสมองนะมึงเนี่ยวิ่งขึ้นมาแน่ทุกคนเชื่อผมดีอย่างเงี้ยเพราะว่ามันข้างล่างโคตรเยอะหน้าซ้ายขวาเลยนะครับยังไงมันก็วิ่งขึ้นมามาแล้วนี่ไงหัวทิ่มไปดีมาดีไอ้กระจอกหัวโสกังไอ้กังนี่ไงทุกคนมันโดนซ้ายขวายังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วมันอยู่ในการคำนวณของผมนะครับแล้วช็อตนี้นะมีคนขับรถมาจังหวะนี้ผมก็ยิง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 เอาตายหมด ผมตั้ง ice wall แล้วนะทุกคนจริงๆย้อนกลับไปดูได้เมื่อกี้ตั้ง ice wall แล้ว ดูนะครับนี่ดูนะยิงมันตายไปแล้วนะแล้วก็นี่กดไปหนึ่งทีแล้วก็มากดย้ำอีกนี่ผมตายดูดี อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับเราขึ้นแล้ว2ดาววันนี้คอนเทนต์หลักเราไม่ใช่ครับเราจะขึ้นแรงแดง3ดาวนะครับไปเราไปลุยต่อเลยนะครับอีกแค่18แต้มไหวชิวนะครับทุกคนดูการเล่นของผมดีๆนะผมจะกดโซโล่คือผมส่วนใหญ่ผมจะกดโซโล่เลยนะครับทุกคนและดูนะครับผมไม่ได้เอา skill นกมานะครับที่ ผมกดโซโล่ผมไม่ได้เอานกมาแต่ตาที่แล้วทุกคนเห็นไหม skill ลิงผมหายไปในแบบงงๆอ่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นนะเกมอ่ะ แม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลย แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนช่างมันแล้วกันมาผมโดดลงมาถึงพื้นแล้วมีตัวอยู่ใต้บ้านผมเปิดโหมดเกมแป๊บนะครับทุกคนแบบว่าจะได้ไม่มีคนทักมานะครับผมได้ยินเสียงเท้าข้างล่างครับใจเย็นๆนะครับทุกคน ไอตัวนี้ผมได้ยินเสียงเท้าเหมือนมันจะขึ้นมามันไม่ขึ้นมาสักทีแบบ จนผมไม่ไหวแล้วผมว่าลงไปเอามันเลยดีกว่าลงไปเลยมานี่ไงเจอแล้วเปิดไปนี่ตายไปแบบไม่รู้ตัวเลย <laughs> มันแบบมันเกินไปนะไอ้ตัวนี้อ้าวเจอคนอีกแล้วกระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิงเข้าหัวไม่ตายเอาจริงผมโปรดไปเยอะนะเว้ยเมื่อกี้ไม่เป็นไรโอ้โห แบบอะไรก็ไม่รู้ damage bug damage อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ละวันเจอก็ประจำอยู่แล้วเกม Free Fire นะครับอย่าหาเล่นนะครับ <laughs> อย่าหาเล่นแต่เล่นอยู่ตอนเนี้ยมาตอนนี้ยิงไปล่าหัวทิ่มไปครับทุกคนสวยถือว่าเริ่มมาได้ดีนะไอตัวนี้เล่นเป็นมากเลยนะครับทุกคนดูนะผมกระโดดนะทุกคนออกมาจังหวะนี้แล้วก็ผมกระโดดสวนมานะครับ ทุกที่ผมกระโดดอย่างนี้มันต้องหัวแตกนะครับแต่ไอตัวนี้มันเปิดโคโน่แล้ววิ่งหนีนะครับว่ามันรู้นะครับว่าผมต้องกระโดดปาดหัวนะครับทุกคนมันก็เลยวิ่งหนีนะผมไม่กล้าดันนะครับถ้าผมมีไอ้วอลนี่ผมบอกเลยกระโดดสวน M8 มันนานแล้วนะครับถ้าผมมีไอ้วอลสักลูก2ลูกนะมันตายแน่ตัวเนี้ยผมขอถอยออกมาเว้นระยะก่อนนะครับในการเล่นจุกค่อยๆเล่นนะครับไอตัวนี้ถ้ามีไอโบนะบอกเลย ตายนานหานานแล้วนะครับไอตัวเนี้ยผมว่าผมรู้แล้วผมเล่นมุมนี้ดีกว่าผมไม่มีไอโบแต่ว่าถ้าผมเล่นมุมนี้ถ้าผมโดนเปิดหัวแล้วผมเจ็บหนักผมสามารถหลบได้นะครับนี่ไงผมเจอแล้วกระโดดเข้าหัวเจ็บหนักมากนะผมไม่ไหวกับมันแล้วมันหลบนะมันไม่กล้าวัดแบบจริงๆสักทีผมว่าดันเลยดีกว่าทุกคนมาไม่ต้องกลัววิ่งไปตรงๆแล้วกระโดดปาดเลยนะนี่ไงปาดไปเจ็บหนักมากแล้วมันจะวิ่งมาฝั่งนี้ชัวร์นี่ไงผมรอเลย รอแบบตึงๆเลยเมื่อกี้เห็นไหมอยู่ในการคำนวณผมหมดแล้วพวกเนี้ยแล้วตัวนี้นะทุกคนดูแบบโคตรเวอร์นะผมได้100 นัดมาเรียบร้อยแล้วก็จังหวะนี้ผมเจอนะครับเขาสกานะครับลากหัวผมวิเดียว วิเดียวเลย กูยังไม่ทันนะฮะ แบบสวนกับมันแตกๆมันสวนกูปังปังใครตายกูตายกูเปิดแม่งก่อนด้วยนะ เปิดก่อนได้เปรียบไม่มีอยู่จริงนะครับเปิดก่อนนะครับมึงตายนะครับอย่าหาเปิดนะครับทุกคน <laughs> และประเด็นคืออีกแต้มเดียวมันไม่ให้กูทุกคนดูมันอีกแต้มเดียว โอ้อย่างชอบเลยเกมผมไม่ไหวกับเกมแล้วทุกคนไป ผมแบบ คือไม่ไหวแล้วจริงๆตอนเนี้ย มันอีกแค่แต้มเดียวคือแบบมึงเอาตีนถีบหลังกูขึ้นไปก็ได้แค่แต้มเดียวอ่ะมันจะเหลือไว้ทำป้าป่าเหรอแต่ไม่เป็นไรทุกคนไปชิวมาตอนนี้ข้างหน้าผมนะเพียบเลยแล้วผมให้ไอ้น้องของผมเนี่ยผมจะหันหลังนะครับทุกคนให้น้องผมแบบไปหาเหรียญรอผมนะส่วนผมนะเหรอขึ้นไปงัดแม่งข้างบนนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาปืนจากป้อมเนี่ยนะได้ปืนอะไรก็ซัดแม่งโอ้โหปืนดีนะครับ AK ได้นะผมชอบนะ AK เนี่ยต้นเกมนี่แบบแรงจัดนะครับนัดละ40โอ้อย่าตามมาน้องพี่เองพี่คนเดียวพี่ไหว ไม่ต้องตามมาคือแบบบางคนนะเว้ยผมอยากให้แม่งตามมาซ้อนมากๆเลยแต่มันเสือกไม่มา แต่ว่าพอกูไม่อยากให้มาซ้อน แล้วเสือกมาซ้อนนะมึงเป็นอะไรมึงถ้ามันอยู่ข้างหน้าผมอย่างเงี้ยนะทุกคนผมจะเอามือเนี่ยไปแปะหัวมันนี่เตะนี่ไงโดนไอ้นี้โดนไปก่อนแล้วชุดหนึ่งสมน้ำหน้าไอ้ไฟมาผมนี่ไงดูนะดูความใจเย็นของผมนะทุกคนถ้าเป็นคนปกตินี่ซัดแม่งไปนานแล้ววิ่งใส่แล้วนะครับยิงไปโคตรเจ็บเลยนะครับแต่ผมใจเย็นเว้ยรอมันเนี่ยเปิดกล่องอย่างนี้ผมมาหลบที่กล่องนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็กระโดดไปพูดนี่ไง อยู่ในการคำนวณใจเย็นแค่ไหนก็ดูเอา ชาวแวบมาตรงนี้นะครับทุกคนผมลงมานะแล้วก็กำลังเช็คของอยู่ดีมีคนปาดผมก็สวนหัวมันไปแบบคมๆนะครับแล้วเพื่อนมันก็วิ่งไปชุบกันได้นะครับผมทุกคนแล้วแต่ว่าผมมีน้อยหนานะครับทุกคนดูขว้างไปไม่ร่วงเฉยวะทุกคนจังหวะนี้ผมว่าผมดันดีกว่านะครับทุกคนดันจังหวะนี้ยังไงวัยรุ่นอ้าวโหตั้งไอ้วอลติดตัวเองผมไม่มีระเบิดด้วย <laughs> แต่ผม200 IQ ไว้ตั้งกับระเบิดไว้เดี๋ยวแม่งก็มาโดนเพราะมันโง่เชื่อผมดีพวกนี้โง่เดี๋ยวไปชุบน้องผมปุ๊บเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วตายห่าแล้วค่อยดูดิ ผมมันแบบอยู่ในการคำนวณผมหมดแล้วจริงๆมาไปดีกว่าทุกคนโดนน่าจะโดนแล้วมั้งเนี่ยผมสโคบเนี่ยดูค่อยดูนะกับระเบิดผมหนีอ้าวเฮ้ย ของจริงไม่ได้โม้แล้วครับทุกคน นี่มันแสดงสดๆไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งนั้นนะโอ้โหโง่กูบอกแล้วโง่ มาทุกคนเก็บของเราแป๊บหนึ่งเก็บเสร็จปุ๊บตัดมาช็อตนี้นะครับทุกคนผมก็เจอตัวอยู่ข้างหน้าของเราจังหวะนี้ยังไงวัยรุ่น test ดีกัญชา test ยาม้าไม่แดกแดกไม่เข้านี่ไงมันวิ่งไปฝั่งนู้นมาทุกคนนี่ไปแล้วมา ใจเย็นนะทุกคนนี่มันผมว่ามันแอบอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่โผล่ตรงนี้มันแอบอยู่ตรงเนี้ยมาแล้วจังหวะนี้ผมว่าผมจะอุ้ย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 โอ้โห เจ็บหนักมากทุกคนผมเนี่ยเจ็บหนักมากแต่ยังไงมันก็ล่วงเพราะพี่มา2-1 1แบบว่า 1-1 ไม่สู้หมาหมู่สู้ตายอะทำไมอ๋อก็มาดีแล้วจังหวะนี้นะครับทุกคนผมไม่มีเกาะนะผมวิ่งถอยหลังแล้วเปิดหลังแป๊บเดียวกูเปิดหลังวิเดียวแล้วเมื่อกี้สโลเลยสโลวิเดียวจริงๆเหนื่อยกับชีวิตนะครับทุกคนไม่มีเกาะนี่แบบโอ้โห เปิดหลังแบบวิเดียวเมื่อกี้ตายเลยอย่าลืมกดใจให้ด้วยนะครับ